สวัสดีครับ คุณผู้ฟังที่รักทุกท่าน ยินดีต้อนรับกลับสู่บ้านแห่งกาลเวลา Mind and Timeline อีกครั้งครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านเข้าสู่ป่าลึก เข้าสู่โลกของนักล่า และตำนานของหญิงสาวผู้ปฏิเสธขนบธรรมเนียมของโลกยุคโบราณ เพื่อยืนหยัดด้วยลำแข้งและคันธนูของตนเอง เรากำลังจะพูดถึง Atalanta ครับ หากคุณผู้ฟังรู้จักเธอจากในจักรวาลของอนิเมะหรือเกมตระกูล Fate โดยเฉพาะภาค Fate Apocrypha คุณคงจะคุ้นเคยกับภาพลักษณ์ของหญิงสาวนักธนูในชุดสีเขียว ผู้มีหูและหางของสัตว์ป่า หรือสิงโต ดวงตาที่คมกริบ แต่แฝงความเศร้า และความปรารถนาอันแรงกล้าที่จะปกป้องเด็กทุกคนบนโลกใบนี้ เธอคือวีรชนคลาส Archer หรือนักธนูฝ่ายแดง ผู้มีความเร็วเป็นอาวุธ และมีจิตใจที่อ่อนโยนต่อเด็กๆ อย่างที่สุด แต่เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมนักล่าผู้สังหารสัตว์ร้าย ถึงมีความผูกพันกับเด็กมากขนาดนี้ ทำไมในตำนานกรีก เธอถึงเป็นผู้หญิงเพียงคนเดียวที่ได้รับการยอมรับในหมู่ฮีโร่ชายอกสามศอก และทำไมในจักรวาล Fate เธอถึงยอมถวายจิตวิญญาณเพื่อแลกกับโลกในอุดมคติที่ไม่มีเด็กคนไหนต้องร้องไห้ คำตอบทั้งหมดเริ่มต้นที่แผลใจในวัยทารกครับ Atalanta ถือกำเนิดขึ้นในฐานะเจ้าหญิง เป็นธิดาของกษัตริย์อายาซุส หรือในบางตำนานคือโชเอนิอุส แห่งอาเคเดีย แต่พ่อของเธอต้องการเพียงลูกชายเพื่อสืบทอดบัลลังก์ เมื่อรู้ว่าเด็กที่คลอดออกมาเป็นผู้หญิง กษัตริย์ผู้โหดร้ายจึงตัดสินใจในสิ่งที่สังคมกรีกโบราณเรียกว่า การทิ้งเด็ก เขาสั่งให้นำทารกน้อย Atalanta ไปทิ้งไว้บนยอดเขาพาเทเนียน ปล่อยให้ตายด้วยความหนาวเหน็บหรือเป็นเหยื่อของสัตว์ป่า ในทางจิตวิทยาเด็ก นี่คือจุดเริ่มต้นของปมการถูกทอดทิ้งที่รุนแรงที่สุดครับ ทารกที่ถูกปฏิเสธจากผู้ให้กำเนิด จะเติบโตมาพร้อมกับความรู้สึกว่า โลกนี้ไม่ปลอดภัย และตัวฉันไม่มีค่าพอที่จะได้รับความรัก แต่โชคชะตายังไม่ยอมให้เธอตาย เทพีอาร์ติมิส เทพีแห่งการล่าและดวงจันทร์ ได้มองลงมาเห็น และส่งทูตของพระองค์มาช่วย นั่นคือ แม่หมีตัวใหญ่ แม่หมีตัวนี้เพิ่งเสียลูกไป มันจึงนำนมมาป้อนทารกน้อย และเลี้ยงดูมันราวกับลูกในไส้ ในจักรวาล Fate ปูมหลังนี้คือหัวใจสำคัญของตัวละคร Atalanta ครับ เธอไม่ได้เกลียดพ่อแม่เพียงอย่างเดียว แต่เธอเกลียดโลกที่อนุญาตให้มีการทิ้งเด็ก ความปรารถนาต่อจอกศักดิ์สิทธิ์ของเธอจึงไม่ใช่เพื่อตัวเอง แต่เพื่อสร้างโลกที่เด็กทุกคนได้รับความรัก เพราะเธอนั้นรู้ซึ้งถึงรสชาติของน้ำนมจากสัตว์เดรัจฉาน ว่ามันอบอุ่นกว่าอ้อมกอดของมนุษย์ผู้เป็นพ่อเสียอีก เธอเติบโตมาด้วยสัญชาตญาณสัตว์ป่า และนั่นทำให้เธอบริสุทธิ์และดุดันเกินกว่าที่สังคมมนุษย์จะเข้าใจ
หลังจากเติบโตขึ้นด้วยการเลี้ยงดูของแม่หมี Atalanta ก็ได้พบกับกลุ่มนายพรานที่ขึ้นมาบนเขา พวกเขาประทับใจในความสามารถทางกายภาพของเด็กสาวที่วิ่งได้เร็วกว่ากวาง และแข็งแรงกว่าเด็กผู้ชาย เหล่านายพรานรับเธอไปเลี้ยงดู สอนภาษา สอนการใช้อาวุธ และสอนให้เธอเป็นมนุษย์ แต่หัวใจของเธอยังคงเป็นของป่า Atalanta ค้นพบพรสวรรค์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเธอ นั่นคือการยิงธนูและความเร็ว ในจักรวาลเฟด เธอมีสมบัติวีรชนที่ชื่อว่าฟีบัสคาตาสโตรฟีคำร้องเรียนถึงเทพเจ้าแห่งดวงอาทิตย์ และคันธนูศักดิ์สิทธิ์โทโรโพลอส อาวุธเหล่านี้สะท้อนถึงศรัทธาอันแรงกล้าที่เธอมีต่อเทพีอาร์ทิมิส และเทพเจ้าอพอลโล เมื่อเธอรู้ว่าเธอรอดชีวิตมาได้เพราะเทพีอาร์ทิมิส เธอจึงตัดสินใจถวายตัวเป็นสาวกผู้เคร่งครัด เธอสาบานว่าจะครองพรหมจรรย์ จะไม่แต่งงาน และจะใช้ชีวิตในฐานะพรานป่าตลอดไป ในทางประวัติศาสตร์สังคมและจิตวิทยา การตัดสินใจนี้คือการประกาศอิสรภาพของผู้หญิงในยุคโบราณครับ ในสังคมกรีก ผู้หญิงมีหน้าที่เพียงเป็นภรรยาและแม่ การที่ Atalanta ปฏิเสธการแต่งงาน คือการปฏิเสธที่จะอยู่ใต้การควบคุมของผู้ชาย เธอเลือกที่จะเป็นตัวของตัวเอง เธอสวมชุดที่ทะมัดทะแมง เหมือนชุดสีเขียวในอนิเมะ อาศัยอยู่ในป่าและล่าสัตว์เคียงบ่าเคียงไหล่กับผู้ชาย นี่คือการก้าวข้ามขีดจำกัดทางเพศสภาพ แต่ในขณะเดียวกัน มันก็สร้างกำแพงกั้นระหว่างเธอกับคนอื่น ในสายตาคนทั่วไป เธอคือหญิงสาวประหลาดที่น่ากลัว ในเกมเฟดบุคลิกที่ดูเย็นชาและเข้าถึงยากของเธอ ก็มาจากเกราะป้องกันทางใจนี่แหละครับ เธอกลัวการผูกมัด เพราะการผูกมัดในความทรงจำแรกของเธอ คือการถูกพ่อแท้ๆโยนทิ้ง เธอจึงเลือกที่จะเชื่อใจสัตว์และธรรมชาติมากกว่ามนุษย์
ชื่อเสียงของ Atalanta เริ่มเป็นที่รู้จักไปทั่วกรีซเมื่อเกิดเหตุการณ์การล่าหมูป่าแห่งคาลิดอน กษัตริย์แห่งเมืองคาลิดอน ลืมถวายเครื่องสักการะแด่เทพีอาร์ทิมิส เทพีผู้กริ้วโกรธจึงส่งหมูป่ายักษ์ลงมาทำลายบ้านเมือง พืชผลและฆ่าผู้คน กษัตริย์จึงประกาศระดมพลฮีโร่จากทั่วสารทิศมาช่วยปราบ เหล่าวีรบุรุษชื่อดังเดินทางมากันมากมาย ทั้งเจสัน ทีซิอุส พีเลอัส พ่อของอะคิลลีส และเมลิเอเจอร์ เจ้าชายแห่งคาลิดอน Atalanta ก็มาร่วมด้วยในฐานะตัวแทนของอาร์ทิมิส และในฐานะนักล่า แต่ทันทีที่เธอปรากฏตัว เหล่าฮีโร่ชายต่างพากันรังเกียจและต่อต้าน เราจะไม่ล่าสัตว์ร่วมกับผู้หญิง นางจะมาเป็นตัวถ่วง นี่คืออคติทางเพศที่รุนแรงในยุคนั้น แต่มีชายคนหนึ่งที่ยืนหยัดปกป้องเธอ นั่นคือเมลิเอเจอร์ เจ้าชายเจ้าภาพ เขาหลงรักความเกล่งกล้าและความงามแบบดิบเถื่อนของ Atalanta เขาจึงยืนยันว่านางต้องได้ล่า
เมื่อการล่าเริ่มขึ้น หมูป่ายักษ์อาละวาดอย่างบ้าคลั่ง ฮีโร่หลายคนถูกขวิดตาย หลายคนบาดเจ็บ ในขณะที่ผู้ชายกำลังแตกตื่น Atalanta ง้างคันธนูทอโรโพลอสของเธอ ด้วยสายตาที่นิ่งสงบและแม่นยำ ลูกธนูของเธอพุ่งแหวกอากาศ และปักเข้าที่หลังหูของหมูป่าอย่างจัง นั่นคือแผลแรกที่หยุดการเคลื่อนไหวของสัตว์ร้าย เปิดโอกาสให้เมลิเอเจอร์เข้าไปปลิดชีพมันได้สำเร็จ ในจักรวาล Fate และในตำนานจริง นี่คือวินาทีที่ Atalanta พิสูจน์ให้โลกเห็นว่า เพศไม่ใช่เครื่องวัดความสามารถ เมลิเอเจอร์มอบรางวัลหนังหมูป่าและหัวหมูป่าให้แก่เธอ เพื่อยกย่องว่าเธอคือผู้ที่มีผลงานยอดเยี่ยมที่สุด แต่อนิจจา เกียรติยศนี้กลับนำมาซึ่งโศกนาฏกรรม ลุงของเมลิเอเจอร์ไม่พอใจที่รางวัลตกเป็นของผู้หญิง จึงเกิดการทะเลาะวิวาทและฆ่ากันตาย ความสำเร็จของ Atalanta นั้นงดงาม แต่ก็นองไปด้วยเลือด นี่เป็นบทเรียนแรกที่สอนเธอว่า การกระทำของเธอแม้จะเจตนาดี แต่ก็มักจะนำมาซึ่งความขัดแย้งเสมอ และนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของเส้นทางวีรสตรีผู้โดดเดี่ยว
คุณผู้ฟังครับ หลังจากสร้างชื่อในการล่าหมูป่าแห่งคาลิดอน ชื่อเสียงของ Atalanta ก็โด่งดังไปทั่วกรีซ จนกระทั่งมีการรวมตัวของเหล่าฮีโร่ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เพื่อออกตามหาขนแกะทองคำภายใต้การนำของเจสัน นั่นคือตำนานคณะเดินทางอาโกนอต Atalanta คือผู้หญิงเพียงคนเดียวที่ขอเข้าร่วมการเดินทางนี้ ในตอนแรกเจสันปฏิเสธเสียงแข็ง เพราะเชื่อว่าการมีผู้หญิงบนเรือจะนำมาซึ่งความโชคร้ายและความขัดแย้งในหมู่ลูกเรือ แต่ Atalanta ไม่ยอมแพ้ เธอพิสูจน์ตัวเองด้วยวิธีที่ดิบเถื่อนที่สุด นั่นคือการท้าดวลมวยปล้ำ และคู่ต่อสู้ของเธอไม่ใช่ใครที่ไหน เขาคือพีเลอัส พ่อของอะคิลิส วีรบุรุษที่เราเพิ่งเล่าไปในซีรีส์ก่อนหน้านี้ พีเลอัสขึ้นชื่อว่าเป็นจอมพลัง แต่ในการดวลครั้งนั้น Atalanta ใช้ความเร็วและเทคนิค สยบพีเลอัสลงกับพื้นได้สำเร็จ เธอพิสูจน์ให้เห็นว่าพละกำลังของผู้ชายไม่มีความหมายเมื่ออยู่ต่อหน้าสัญชาตญาณสัตว์ป่าของเธอ ในจักรวาล Fate Series ช่วงเวลานี้มีความสำคัญมากครับ มันคือช่วงที่เธอได้เรียนรู้มิตรภาพแบบมนุษย์ แม้เธอจะดูเย็นชาและปลีกตัว แต่การได้ร่วมเป็นตายกับเพื่อนพ้องบนเรืออาโก ก็ทำให้หัวใจที่แข็งกระด้างของเธอเริ่มเปิดรับผู้อื่น เธอได้รับการยอมรับในฐานะนักรบ ไม่ใช่แค่ผู้หญิง นี่คือช่วงเวลาที่เธอมีความสุขและมีอิสระที่สุด ได้เห็นโลกกว้าง ได้สัมผัสสายทะเล และได้วิ่งไล่ตามความฝันโดยไม่มีใครมาบงการ
เมื่อการผจญภัยจบลง Atalanta ตัดสินใจกลับไปยังบ้านเกิดอาเคเดีย กษัตริย์ไออาซุสพ่อที่เคยสั่งให้เอาเธอไปทิ้งบนภูเขาตอนเป็นทารก เมื่อได้ยินข่าวว่าลูกสาวกลายเป็นฮีโร่ชื่อดัง เขาก็รีบกลับคำยอมรับเธอกลับเข้าสู่ตระกูลทันที ไม่ใช่เพราะความรัก แต่เพราะผลประโยชน์ เขาต้องการให้เธอแต่งงานกับเจ้าชายเมืองอื่น เพื่อสร้างพันธมิตรและขยายอำนาจ เขาพูดหน้าตาเฉยว่า ลูกเอ๋ย ถึงเวลาที่เจ้าต้องทำหน้าที่ของลูกผู้หญิง คือการแต่งงานและมีหลานให้พ่อ คุณผู้ฟังครับ ลองจินตนาการถึงความโกรธแค้นในใจของ Atalanta ชายคนที่เคยโยนเธอทิ้งเหมือนขยะในวันที่เธอไร้ค่า วันนี้กลับมาทวงบุญคุณในวันที่เธอมีค่า ในทางจิตวิทยา นี่คือความสัมพันธ์แบบหลงตัวเอง หรือ narcissistic parenting ของพ่อแม่ที่มองลูกเป็นเพียงเครื่องมือ ในเกม Fate Atalanta เกลียดชังตรรกะของผู้ใหญ่แบบนี้ที่สุด เธอเกลียดการถูกบังคับ เกลียดการถูกมองเป็นสิ่งของ แต่เธอฉลาดพอที่จะไม่ปฏิเสธตรงๆ เธอวางกับดักแห่งความตายเอาไว้ เธอประกาศต่อหน้าพ่อและชาวเมืองว่า ข้าจะแต่งงานก็ต่อเมื่อชายผู้นั้นสามารถเอาชนะข้าในการวิ่งแข่งได้ แต่ถ้าใครวิ่งแพ้ข้า คนคนนั้นต้องตาย กษัตริย์ไออาซุสยอมตกลง เพราะคิดว่าคงมีชายหนุ่มฝีเท้าดีสักคนหนึ่งที่เอาชนะผู้หญิงได้ หารู้ไม่ว่านั่นคือคำสั่งประหารชีวิตผู้ชายทุกคนที่กล้ามาเหยียบย่ำศักดิ์ศรีของเธอ ข่าวการประลองแพร่สะพัดออกไป ชายหนุ่มผู้หลงไหลในความงามและชื่อเสียงของ Atalanta ต่างตบเท้าเข้ามาท้าชิงมากมาย กติกาคือ ผู้ท้าชิงจะได้ออกวิ่งนำไปก่อน แล้ว Atalanta จะวิ่งไล่ตาม โดยถือหอกหรือมีดสั้นไว้ในมือ มันไม่ใช่การแข่งกีฬาครับ มันคือการล่า คนแล้วคนเล่า เจ้าชายแล้วเจ้าชายเล่า ไม่มีใครหนีพ้นฝีเท้าของนักวิ่งที่เร็วที่สุดในกรีซ Atalanta วิ่งไล่ทันพวกเขา และปลิดชีพพวกเขาจากด้านหลังอย่างเลือดเย็น ศีรษะของผู้แพ้ถูกนำมาประดับไว้ที่สนามแข่งเพื่อเตือนใจคนต่อไป ในจักรวาลเฟส ด้านมืดของ Atalanta ปรากฏชัดเจนในตอนนี้ เธอไม่ได้ฆ่าเพราะสนุก แต่เธอฆ่าเพื่อปกป้องตัวเอง เธอเชื่อว่าผู้ชายเหล่านี้ไม่ได้รักเธอ พวกเขาแค่ต้องการครอบครองเธอเหมือนรางวัล การฆ่าพวกเขาคือการยืนยันสิทธิ์ในร่างกายและชีวิตของเธอเอง ภายใต้ใบหน้าที่เรียบเฉย คุเดเระ ในเกม ซ่อนความเจ็บปวดที่ต้องมือเปื้อนเลือดซ้ำแล้วซ้ำเล่า เธออาจจะถามตัวเองในใจว่า ไม่มีใครรักฉันที่ตัวตนของฉันจริง ๆ หรือ ทำไมทุกคนถึงอยากจะเปลี่ยนฉันให้เป็นแค่เมีย
ในที่สุดก็มีชายหนุ่มคนหนึ่งที่แตกต่างจากคนอื่น นามว่าฮิปโปเมเนส หรือเมลานิออนในบางตำนาน เขาหลงรัก Atalanta จริง ๆ แต่เขารู้ตัวดีว่าไม่มีทางวิ่งชนะเธอได้ เขาไม่ได้ใช้กำลัง แต่เขาใช้ศรัทธาและปัญญา เขาไปสวดอ้อนวอนต่อเทพีอโฟรไดติ เทพีแห่งความรัก เทพีผู้ซึ่งไม่พอใจที่อตาลันตาถือพรหมจรรย์และปฏิเสธความรักมาตลอด จึงตัดสินใจช่วย พระนางมอบแอปเปิลทองคำสามผลให้แก่ฮิปโปเมเนส แอปเปิลนี้ไม่ใช่ทองธรรมดา แต่เป็นของวิเศษจากสวนสวรรค์ ที่ใครเห็นก็ต้องอยากได้ ใครเห็นก็ต้องหยุดมองด้วยความหลงใหล ในจักรวาล Fate แอปเปิลทองคำกลายเป็นสัญลักษณ์สำคัญของความโลภและตัณหา แต่ในบริบทนี้มันคือเครื่องมือทดสอบจิตใจ ฮิปโปเมเนสไม่ได้จะใช้อาวุธสู้กับเธอ แต่เขาจะใช้กิเลสสู้กับสัญชาตญาณ เขาเดินลงสนามแข่งด้วยตัวเปล่าและแอปเปิลสามผล สายตาของเขาไม่ได้มองที่เส้นชัย แต่มองที่แผ่นหลังของหญิงสาวที่เขารัก เขาเดิมพันชีวิตด้วยผลไม้สามลูก เดิมพันที่ดูเหมือนจะบ้าบิ่นที่สุดในโลก
การแข่งขันเริ่มขึ้น ฮิปโปเมเนสวิ่งนำออกไป แต่อตาลันตาก็ไล่กวดมาอย่างรวดเร็วเหมือนพายุ ความตายกำลังหายใจรดต้นคอของชายหนุ่ม ทันใดนั้น เขาโยนแอปเปิลทองคำผลแรกลงพื้น กลิ้งไปตัดหน้าอตาลันตา ด้วยความสวยงามและเวทมนต์สะกดใจ อตาลันตาเผลอหยุดวิ่ง และก้มลงเก็บแอปเปิล ฮิปโปเมเนสทิ้งห่างออกไป เธอตั้งสติได้แล้วเร่งฝีเท้าไล่ตามมาอีก ใกล้จะทันแล้ว เขาโยนผลที่สองไปในป่าข้างทาง เธอก็แวะไปเก็บอีก และในช่วงสุดท้าย หน้าเส้นชัย อตาลันตาวิ่งไล่มาจนเกือบจะแทงเขาได้แล้ว ฮิปโปเมเนสโยนผลที่3ผลสุดท้ายด้วยแรงทั้งหมดที่มี อตาลันตาลังเลเพียงเสี้ยววินาที แต่ความอยากรู้อยากเห็นและอำนาจของเทพีอโฟรไดตีทำให้เธอตัดสินใจหยุดเก็บ และนั่นคือวินาทีที่เปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล ฮิปโปเมเนสพุ่งเข้าเส้นชัย เขาชนะ ในทางจิตวิทยาและการตีความใน Fate คำถามสำคัญคือ อตาลันตาแพ้เพราะแอปเปิลจริง ๆ หรือ หรือลึกๆแล้ว เธออยากแพ้ เธอเหนื่อยกับการฆ่าคนหรือเปล่า หรือเธอมองเห็นความมุ่งมั่นในแววตาของฮิปโปเมเนสที่ต่างจากคนอื่น แอปเปิลอาจเป็นแค่ข้ออ้าง แต่สิ่งที่หยุดเธอจริง ๆ อาจจะเป็นความโหยหาความรักที่ซ่อนอยู่ลึกสุดใจของเด็กกำพร้าคนหนึ่ง เธอแพ้การแข่งขัน แต่เธอได้ชีวิตคู่ แต่ราคาที่ต้องจ่ายสำหรับความรักครั้งนี้ มันแพงกว่าที่เธอคิดไว้มากนัก
คุณผู้ฟังครับ หลังจากพ่ายแพ้ในการวิ่งแข่ง อตาลันตาก็รักษาสัจจะ เธอยอมแต่งงานกับฮิปโปมิเนส ชายผู้ชนะเธอด้วยสติปัญญาและแอปเปิลทองคำ ดูเหมือนนิทานเรื่องนี้จะจบลงอย่างมีความสุข เจ้าหญิงผู้เก่งกาจได้ครองคู่กับชายหนุ่มผู้ชาญฉลาด แต่ในโลกของตำนานกรีก ตอนจบแบบมีความสุขนั้นหาได้ยากยิ่งครับ สาเหตุของหายนะครั้งนี้เกิดจากความผิดพลาดเพียงเล็กน้อยที่เรียกว่าการลืมบุญคุณ ฮิปโปนิเนส มัวแต่ดีใจที่ได้แต่งงานกับหญิงงาม จนลืมถวายเครื่องสักการะขอบคุณแด่เทพีอโฟรไดตีหรือเทพีแห่งความรัก ผู้มอบแอปเปิลทองคำให้เขา การเมินเฉยต่อเทพเจ้าคือบาปมหันต์เทพีอโฟรไดตีพิโรธหนัก พระนางไม่ได้ลงโทษด้วยการฆ่าให้ตาย แต่ลงโทษด้วยการปั่นป่วนจิตใจ ในระหว่างที่คู่ข้าวใหม่ปลามันเดินทางผ่านป่าลึก พระนางได้สาปให้ทั้งคู่เกิดความต้องการทางเพศ หรือตัณหาอย่างรุนแรงจนควบคุมสติไม่อยู่ ด้วยความหน้ามืดตามัว พวกเขาได้ร่วมรักกันภายในวิหารของเทพีไซเบเล หรือเทพซูสในบางตำนาน ซึ่งเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ต้องห้ามเรื่องคาวโลกี การกระทำนี้ถือเป็นการลบหลู่ดูหมิ่นเทพเจ้าเจ้าของวิหารอย่างร้ายแรงที่สุด ในทางจิตวิทยา นี่คืออุทาหรณ์ของการปล่อยตัวปล่อยใจที่ขาดการยับยั้งชั่งใจ จนนำไปสู่หายนะ Atalanta ผู้เคร่งครัดในพรหมจรรย์มาตลอดชีวิต กลับต้องมาแปดเปื้อนในวิหารศักดิ์สิทธิ์เพราะอำนาจของเทพเจ้าที่เล่นตลกกับชะตาชีวิตของเธอ
เทพีไซเบลี หรือซูส ผู้โกรธเกรี้ยว ที่วิหารของตนถูกลบหลู่ ได้สาปให้ทั้ง Atalanta และฮิปโปเมเนส กลายร่างเป็นสิงโต คุณผู้ฟังอาจจะสงสัยว่าเป็นสิงโตก็ดีสิ ได้ครองคู่กันในป่า แข็งแกร่งด้วย แต่ความโหดร้ายของตำนานกรีกซ่อนอยู่ตรงนี้ครับ ชาวกรีกโบราณมีความเชื่อที่ผิดๆว่า สิงโตไม่สามารถผสมพันธุ์กับสิงโตด้วยกันเองได้ เชื่อว่าสิงโตต้องผสมกับเสือดาวเท่านั้น ดังนั้นคำสาปนี้จึงมีความหมายว่า ทั้งคู่จะได้อยู่ใกล้กัน แต่ไม่มีวันได้รักกัน หรือไม่มีวันได้สัมผัสกันในฐานะคู่รักได้อีกตลอดกาล ในจักรวาล Fate Series นี่คือที่มาของหูและหางสิงโตที่ติดตัว Atalanta มาตอนเป็นวีรชนครับ มันไม่ใช่เครื่องประดับเพื่อความน่ารักโมเอะ แต่มันคือตราบาปและคำสาปที่ย้ำเตือนถึงความผิดพลาดในอดีต เธอกลายเป็นสัตว์ร้ายที่สูญเสียความเป็นมนุษย์ สูญเสียสติสัมปชัญญะ และต้องใช้ชีวิตที่เหลือในฐานะเดรัจฉานที่ลากรถเทียมให้กับเทพีไซเบลี นี่คือจุดจบที่น่าเศร้าของหญิงสาวผู้พยายามกำหนดชะตาชีวิตตัวเอง เธอหนีจากการถูกพ่อทิ้ง หนีจากการแต่งงาน แต่สุดท้ายก็หนีไม่พ้นกรงขังของโชคชะตา ที่เปลี่ยนให้เธอกลายเป็นสัตว์ป่าที่เธอเคยล่ามาทั้งชีวิต
เราข้ามกาลเวลามาสู่สงครามจอกศักดิ์สิทธิ์ ในภาค Fate Apocrypha Atalanta ถูกอัญเชิญมาในคลาส Archer นักธนู สิ่งที่ขับเคลื่อนให้เธอต่อสู้ ไม่ใช่ความต้องการกลับไปเป็นมนุษย์ หรือแก้แค้นพ่อ แต่คือความปรารถนาหรือ wish ที่เกิดจากปมในวัยเด็กของเธอ เธอต้องการขอจอกศักดิ์สิทธิ์ให้สร้างโลกที่เด็กทุกคนได้รับความรัก โลกที่ไม่มีเด็กคนไหนต้องร้องไห้เพราะความหนาวเหน็บหรือความหิวโหย ในทางจิตวิทยา นี่คือกลไกการฉายภาพตัวเอง เธอมองเห็นตัวเองในตัวของเด็กกำพร้า เด็กเร่ร่อน และเด็กที่ถูกทอดทิ้งทุกคน การช่วยเหลือเด็กๆ คือการเยียวยาเด็กหญิงอตาลันตาในอดีตที่ถูกทิ้งบนภูเขา เธอจึงเกลียดชังมาสเตอร์ หรือใครก็ตามที่ทำร้ายเด็ก ในเกม Fate ความรักเด็กของเธอรุนแรงมาก จนบางครั้งก็ดูเหมือนความคลั่งไคล้ เธอพร้อมจะหันธนูใส่พวกเดียวกันทันที ถ้าคนคนนั้นคิดจะทำอันตรายต่อเด็ก นี่คือความรักที่บริสุทธิ์ที่สุด แต่ก็น่ากลัวที่สุด เพราะมันไม่มีการประนีประนอมใด ๆ ทั้งสิ้น
จุดพีคที่สุดของบทบาทอาตาลันตาในภาคอโพคริฟาคือการเผชิญหน้ากับแจ็คเดอะริปเปอร์ ในจักรวาล Fate แจ็คไม่ใช่ฆาตกรชายแก่ แต่เป็นวิญญาณอาฆาตของทารกนับหมื่นที่ถูกทำแท้งและทิ้งขว้างในยุควิกตอเรีย รวมตัวกันเป็นรูปร่างเด็กสาว แจ็คคือฝันร้ายที่อาตาลันตากลัวที่สุด คือกองทัพของเด็กที่ถูกผู้ใหญ่ทอดทิ้ง เมื่อโจนออฟอาร์คหรือรูเลอร์ตัดสินใจว่าจะต้องกำจัดแจ็ค คือชำระล้างวิญญาณเพื่อความสงบสุข อาตาลันตารับไม่ได้ครับ สำหรับเธอแจ็คไม่ใช่ปีศาจแต่เป็นเหยื่อที่ต้องการความรัก เธอไม่สนว่าแจ็คฆ่าคนไปเท่าไหร่ เธอสนแค่ว่าแจ็คคือเด็กที่กำลังร้องไห้ ความขัดแย้งทางอุดมการณ์นี้ทำให้อาตาลันตาสติแตก เธอตัดสินใจใช้สมบัติวีรชนต้องห้าม การแปรสภาพเป็นสัตว์ป่า เธอสวมหนังหมูป่าคาลิดอนที่เธอเคยล่าได้ในอดีต เพื่อเปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็นเบอร์เซอร์เกอร์ นักรบคลั่ง เธอยอมทิ้งความเป็นมนุษย์ ยอมทิ้งสติปัญญา และยอมกลายเป็นปีศาจที่น่าเกลียดน่ากลัวอีกครั้ง เพียงเพื่อจะสังหารโจนออฟอาร์คที่บังอาจจะมาทำร้ายลูกๆของเธอคือแจ็ค คุณผู้ฟังครับ ฉากนี้สะเทือนใจมาก มันแสดงให้เห็นว่าบาดแผลในใจของอาตาลันตานั้นลึกแค่ไหน เธอยอมทำลายตัวเอง ยอมกลับไปสู่คำสาปสัตว์ร้ายที่เธอเกลียด เพื่อปกป้องสิ่งที่เธอรัก แม้ว่าสิ่งที่เธอรักนั้นจะเป็นวิญญาณร้ายก็ตาม นี่คือความรักของแม่หมีที่ยอมแลกทุกอย่าง แม้กระทั่งวิญญาณของตนเอง
คุณผู้ฟังครับ ในช่วงโค้งสุดท้ายของสงครามจอกศักดิ์สิทธิ์ ภาคอโพคริฟา อตาลันตาได้ตัดสินใจทำลายพันธะแห่งเหตุผลทั้งหมด เธอสวมหนังหมูป่า แห่งคาลิดอน สมบัติวีรชน อา กริอุส เมตามอร์โฟซิส หนังของสัตว์ร้ายที่เธอเคยสังหารเพื่อสร้างชื่อเสียงในอดีต บัดนี้กลับกลายเป็นผิวหนังของเธอเอง มันมอบพละกำลังมหาศาล เปลี่ยนเธอให้กลายเป็นเบอร์เซอร์เกอร์ นักรบคลั่งที่มีความเร็วและพลังทำลายล้างเทียบเท่าปีศาจ แต่แลกมาด้วยการสูญเสียสติสัมปชัญญะไปจนเกือบหมดสิ้น ภาพลักษณ์ของเธอเปลี่ยนไป จากพรานสาวชุดเขียวผู้สง่างาม กลายเป็นอสุรกายที่มีแววตาดุร้าย และเต็มไปด้วยความเจ็บปวด เธอไล่ล่าชานดาร์กคือโจนออฟอาร์ค เพราะเธอเชื่อว่าชานคือผู้สังหารแจ็ค ตัวแทนเด็กๆที่ถูกทิ้ง แต่คนเดียวที่จะหยุดเธอได้ ไม่ใช่ศัตรู แต่คือเพื่อนร่วมอุดมการณ์อะคิลิส ในจักรวาลเฟส การเผชิญหน้ากันระหว่างอะคิลิสและอาตาลันตา มีความหมายลึกซึ้งมากครับ พ่อของอะคิลิสเคยพ่ายแพ้ให้กับอาตาลันตาในการดวลมวยปล้ำอะคิลิสจึงเติบโตมากับได้ยินเรื่องราวของพี่สาวนักล่าผู้เก่งกาจคนนี้มาตลอด เขาเคารพเธอเหมือนไอดอล เมื่อเขาเห็นไอดอลของตัวเองกำลังตกต่ำกลายเป็นสัตว์ร้ายเพราะความโศกเศร้า เขาจึงทนไม่ได้ เขาวิ่งเข้ามาขวางหน้าเธอ ไม่ใช่เพื่อฆ่า แต่เพื่อเรียกสติ ในทางจิตวิทยา อาตาลันตาในร่างหมูป่า คือสภาวะของการระเบิดทางอารมณ์ของคนที่เก็บกดความเจ็บปวดมาทั้งชีวิต เธอกรีดร้องออกมาว่า ทำไมถึงช่วยเด็กไม่ได้ ทำไมโลกนี้ถึงโหดร้ายนัก อะคิลิสรับรู้ถึงความเจ็บปวดนั้น เขาไม่ตอบโต้ด้วยดาบ แต่เขาใช้ร่างกายของตัวเอง รับการโจมตีอันบ้าคลั่งของเธอ เขาต้องการบอกเธอว่า โลกนี้โหดร้ายก็จริง แต่เธอก็ไม่จำเป็นต้องแบกรับมันไว้ทั้งหมดจนกลายเป็นปีศาจ
การต่อสู้ดำเนินไปจนถึงจุดแตกหัก อะคิลิสยอมให้หอกและกรงเล็บของอตาลันตาแทงทะลุร่าง เพื่อที่เขาจะได้เข้าไปใกล้เธอมากพอ ใกล้พอที่จะกระซิบข้างหูเธอได้ เขาไม่ได้ใช้กำลังสยบเธอ แต่เขาใช้ความเข้าใจ เขาสัญญากับเธอว่า ความฝันของเธอที่จะช่วยเด็กๆ มันอาจจะเป็นไปไม่ได้ในโลกความจริง แต่มันงดงามและข้าจะจดจำมันไว้ คำพูดนั้นปลดล็อกพันธนาการในใจของอตาลันตา หนังหมูป่าที่ห่อหุ้มร่างค่อยๆ สลายไป เผยให้เห็นร่างจริงของหญิงสาวที่เต็มไปด้วยบาดแผลและน้ำตา เธอกลับมาเป็นอตาลันตาคนเดิม และในวินาทีสุดท้ายอะคิลิสได้มอบบางอย่างให้เธอ ไม่ใช่แอปเปิลทองคำแห่งความโลภเหมือนในอดีต แต่เป็นความสงบสุข ทั้งคู่ล้มลงเคียงข้างกัน ชีวิตกำลังจะดับสูญ อตาลันตามองหน้าชายหนุ่มรุ่นน้อง ผู้ที่มีความเร็วทัดเทียมกับเธอ และยิ้มออกมาเป็นครั้งแรก รอยยิ้มที่ไร้ซึ่งความเกลียดชัง ไร้ซึ่งหน้ากากของนักล่า
ในจักรวาลเฟตฉากนี้สื่อถึงการให้อภัยตัวเอง Atalanta เกลียดตัวเองมาตลอดที่ช่วยเด็กๆไม่ได้ แต่อะคิลิสทำให้เธอรู้ว่าแค่เธอพยายามก็เพียงพอแล้ว แอปเปิลทองคำในตำนานอาจเป็นสิ่งที่ทำให้เธอสูญเสียอิสรภาพ เพราะต้องแต่งงาน แต่ในวาระสุดท้ายนี้ เธอได้อิสรภาพที่แท้จริงกลับคืนมา เธอไม่ต้องวิ่งหนีใคร และไม่ต้องวิ่งไล่ตามใครอีกแล้ว เธอได้พักผ่อนในอ้อมกอดของคนที่เข้าใจตัวตนของเธอจริง ๆ
เดินทางมาถึงบทสุดท้ายกันแล้วครับ กับตำนานของ Atalanta จากทารกที่ถูกทิ้งบนภูเขา สู่วีรสตรีผู้ยิ่งใหญ่ และจบลงด้วยการเป็นแม่พระของผู้ยากไร้ ตำนานของ Atalanta สอนบทเรียนที่สำคัญที่สุดให้กับสังคมมนุษย์ นั่นคือคุณค่าของชีวิตที่ไม่ควรมองข้าม เธอต่อสู้ทั้งชีวิตเพื่อพิสูจน์ว่า ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือเป็นเด็กที่ถูกทอดทิ้ง ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะมีชีวิตอยู่และมีความฝัน แม้ในสายตาของประวัติศาสตร์ เธออาจจะมีจุดจบที่น่าเศร้า กลายเป็นสิงโต หรือดูบ้าคลั่งในสงครามจอกศักดิ์สิทธิ์ แต่เจตนาของเธอนั้นบริสุทธิ์ยิ่งกว่าทองคำ ในจักรวาลเฟส ภาค Grand Order Atalanta ยังคงปรากฏตัวในฐานะ servant ที่รักเด็ก เธอมักจะแจกจ่ายแอปเปิลให้เด็กๆ และคอยเฝ้ามองพวกเขาเติบโต เธอไม่ได้ต้องการครอบครองโลก หรือต้องการพลังอำนาจ เธอขอแค่โลกใบเล็กๆ ที่ปลอดภัยสำหรับเด็กๆ ก็พอ วันนี้เมื่อคุณเห็นเด็กที่ไร้โอกาส หรือคนที่ถูกสังคมมองข้าม ขอให้นึกถึงพรานสาวหูสัตว์คนนี้ครับ นึกถึงความโกรธเกรี้ยวของเธอที่มีต่อความอยุติธรรม และนึกถึงความอ่อนโยนที่เธอมีต่อผู้ที่อ่อนแอกว่า Atalanta ไม่ได้หายไปไหน จิตวิญญาณแห่งแม่หมีผู้พิทักษ์ของเธอ ยังคงอยู่ในใจของผู้ที่ลุกขึ้นสู้เพื่อสิทธิของเด็กๆเสมอ ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมวิ่งฝ่าป่าทึบและโชคชะตามากับเรา หวังว่าเรื่องราวของเธอจะเป็นแรงบันดาลใจให้คุณ กล้าที่จะวิ่งตามความฝันของตัวเอง และกล้าที่จะปกป้องสิ่งที่ถูกต้อง แม้จะต้องยืนหยัดเพียงลำพัง อย่าลืมกดติดตาม Mind and Timeline แล้วพบกันใหม่ในหน้าประวัติศาสตร์ถัดไป สำหรับวันนี้ ขอให้ความรักโอบกอดทุกหัวใจที่เคยถูกทอดทิ้ง สวัสดีครับ